ราศีถัดไปนะคะสำหรับดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนะคะ เรื่องของการงานสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าช่วงนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ในเรื่องของการงานนะคะ คุณเป็นคนที่นะคะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานสูง แต่ว่าช่วงนี้นะคะต้องระวังปัญหากับคนรอบข้างนะคะ อาจจะมี toxic ในการทำงาน หรือว่ามีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานนะคะ อาจจะต้องเตรียมตัวนะคะ ให้พร้อมกับเรื่องของการงานนะคะ จะทำให้เราผ่านพ้นทุกปัญหาอุปสรรคไปได้ค่ะเรื่องของการเงินนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะเดือนนี้นะคะอาจจะมีความวุ่นวายปวดหัวกับคนรอบข้าง มีเรื่องต้องใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะมากๆนะคะทำให้รู้สึกว่ามีความกังวลนะคะ ต่อภาระหน้าที่ในเรื่องของการเงินนะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ อาจจะต้องพยายามนะคะประคับประคองนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่ามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจสุดท้ายจะผ่านทุกปัญหาอุปสรรคไปได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับเรื่องของความรักนะคะ คนโสดนะคะ อาจจะมีโอกาสได้เริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ ความรักใหม่ๆนะคะ กับความรักแดนไกลนะคะ คนรักเก่านะคะ หรือคนที่เคยคุยอาจจะกลับมาเริ่มต้นนะคะ ความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าช่วงนี้นะคะ ชีวิตรักนะคะ ถือว่ามีความวุ่นวายกับเรื่องของคนรอบข้างนะคะ อาจจะทำให้ขาดเวลาหรือว่าขาดความเข้าอกเข้าใจกันยังไงมีอะไรก็ต้องปรับความเข้าใจกันนะคะ สุขภาพร่างกายนะคะ ระวังในเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือว่าโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบเลือดนะคะ หรือว่าความดันโลหิตนะคะ ต้องดูแลนะคะในเรื่องสุขภาพร่างกายเป็นพิเศษนิดหนึ่งนะคะ เรื่องของการทำบุญเสริมดวงนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกทำบุญบริจาคโลงศพเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ บริจาคโลหิตหรือว่าทำบุญ เกี่ยวกับมูลนิธิโรงพยาบาลต่างๆนะคะโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้นะคะ การทำบุญเสริมดวงสำหรับสายมูนะคะ เน้นในเรื่องของการไหว้ขอพรนะคะ องค์พระพิฆเนศนะคะค่ะท้าวเวสสุวรรณนะคะ พระการเพื่อเป็นการเสริมดวงแล้วก็เสริมบุญบารมีค่ะ